สวัสดีค่ะ ข้างๆอุ่นก็คือจักรคิตตี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย ชื่อเต็มๆนะคะ ก็คือ brother เอ็น วี เก้าแปดศูนย์ เค ค่ะ เป็นได้ทั้งจักรปักแล้วก็จักรเย็บ วันนี้อุ่นก็จะมาสอนทำชิ้นงานแบบนี้กันค่ะ มีมากมายหลายแบบมากๆเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันง่ายมาก ผ้าที่เราจะใช้ปักนะคะ อุ่นก็จะเลือกใช้ผ้าสักหลาดค่ะ ที่แบบเนื้อแน่นๆหน่อยอะค่ะ จะได้ขึงสะดึงได้เลยไม่ต้องใช้ผ้ารองปักค่ะ
キティハローキティ、昨日つぼみの赤いバラ、今日はちょっぴり。
ถ้าเราอยากจะเอาลายคิตตี้ที่ปักออกมาแล้วนะคะ มาติดกับกระเป๋าใบนี้ เราก็แค่ต้องใช้กาวสองหน้าค่ะ ก็การทำงานคล้ายๆกับเทปสองหน้าเลยค่ะ ก็ต้องรีดด้านกาว ติดเข้าไปกับที่ด้านหลังของลายปัก ลอกกระดาษไขออก แล้วค่อยมารีดติดกับตัวกระเป๋าค่ะ
バイバイキティ、また明日。キティはみんなの宝物。泣き虫弱虫寂しがり屋もかわいいキティと一緒なら素敵な笑顔になっちゃうの。バイバイキティ、バイバイキティ。嫌なことなど忘れましょう。雨の日ばかりは続かない。バイバイキティ、また明日。バイバイキティ、また。
ชิ้นงาน ดี ไอ วาย ง่ายๆ แต่ว่าน่ารักมากแบบนี้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ แค่มีจักร brother เอ็น วี เก้าแปดศูนย์ เค ขอให้มีความสุขกับการทำงานฝีมือนะคะ สวัสดีค่ะ